ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีหอยเดียวนะครับเนาะ
ครับผมหอยเดียวครับ
ครับ อืมมื้อนี้พี่น้องครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลนะครับเนาะครับมื้อนี้ผมมานั่นทั่วครับพามาเบิ่งเอางัวน้ำหอยเดียวครับ หอยเดียวครับมื้อนี้มีงัวจักตัว
มีอยู่สองแม่ท้องหนึ่งโคมกับหนึ่งสาวกับควายอีกโคมหนึ่งพร้อม
โอ้
ครบ
พี่น้อง
ครบวัตถุแนวมือนี่
ครบเลยมื้อนี้ <laughs> ตึงแม่ม่านแม่เดียวแม่สาวตึงควาย เอาครับพี่น้องสายงัวได้เห็นได้เบิ่งได้ซื้อครับผันมัก
แม่
ผู้มาคุย กับเบิ่งไปน้ำกัน ได้ซื้อได้หาไปพร้อมๆกันนะครับคลิปนี้คุ้ม
คุ้มครับคุ้ม
เอาครับวันนี้สิพาเบิ่งตัวแรกนะครับเนาะถ้าพี่น้องเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์ห้อยเดียวนี่ขึ้นไว้ทาแล้ว บัดนี้สมมติว่าอยากมาเบิ่งตัวจริงกะมาได้นะครับเนาะบ้านสงเปือยตำบลขวาว อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับเส้นทางสารคามไปร้อยเอ็ดครับ อยู่หน้า เยื้องๆกันครับไป
วิไลเกษตร
วิไลเกษตรเนาะ
ครับผม
ตรงข้ามกันครับเยื้องๆกับวิไลเกษตรมหาสารคามครับ อ่าครับมื้อนี้ครับเบิ่งกันตัวแรกครับแดงแดงครับปาดสีแม่นี่ ดำดำกำกำเลยครับมันมันบดนี่เนาะแต่ขันแดดมานี่โอ้ยซ้ำปื้อๆนี่ครับนี่
แดงเม็ดบักขามหมดแล้วครับ
เอออันนี้เนี่ยเขาว่าแดงเม็ดมะขามบ่แม่นแดงเปียกดูเด้ อันนี้แดงเม็ดมะขามครับนี่ครับเปิดขึ้นมาดำล้วน <laughs> เบิ่ง เป็นงัวสาวบ่ครับนี่
ยัง แม่สาวปีหนึ่งครับครบปีหนึ่งพอดีครับ
กำลังใส่นี่ให้เพิ่นแม่นบ่
แม่นครับเพิ่งใส่เมาหัดหัดใส่เมาไหมครับ
โอ้หัดใส่เมาครับก็เลยบ่เป็นเด้ครับนี่บ่เป็นเมาบ่เป็นเสียกเด้นี่
ครับ
ลูกพ่อได้คือแดงครับแก
มันบ่มีใบผมก็บ่อยากอ้างเนาะเพราะว่าเขาเจ้าบ่ได้เก็บใบไว้แต่ว่า
เออบ่มีใบเอา พี่น้องเบิ่งกันไปตามเข้าโค้งเบิ่งเบิ่งกันไปตามสีนะครับเด้อ
ครับ ครับ เฮาก็บ่อยากไปไปไปบอกไปตัวกันเนาะก็เว้าตามความจริงมีใบก็คือมีใบแต่ว่าตัวนี้เครื่องครับ
ครับ
เครื่องบด หน้าขาดำ เครื่องดำขอบหูดำบ่มีตำหนิครับประกันตำหนิ
อืมเต็มเลยเนาะ
นมซีบ่มีติ่ง
อืม
คือ ทุกจุดล่ะครับ งัวงามที่ที่ที่งัวต้องมีคือครบทุกจุด
อืม บัดนี้ความสูงหลายปานใดครับนี่
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
อยู่ร้อยสามสิบเจ็ดพี่น้อง
ครับ
อายุจักปีก่อน
หนึ่งปีพอดีครับ
หนึ่งปีเพียงๆเลยครับเนี่ยโอ้สีแม่การเจ็บสีแม่นี่เนี่ย
แม่นครับ โครงสร้างดีครับ
สุดยอดเลยครับเอาผู้แพ้สีนี่ครับกินกันอยู่สีเนี่ยบัดนี้ เอาสีสูเลยครับแม่นี่เนาะ
แม่นครับโครงสร้างก็ดี
โครงสร้างเพิ่นกับโครงสร้างดีนี่ครับนี่
ครับโครงสร้างดีหนางาม
แต่ว่าเขาเพิ่นบ่ได้กุดไว้ท่านละ
แม่นครับ
โค่นหางครับอวบอัน ฝ้อยหางบ่ทันได้ยาวเนาะเป็นงูน้อยอยู่ครับปีเดียว
ครับ แม่นครับ
พูนเพิ่นสิไปหยุดใหญ่อยู่ลูกสามพุ่น พี่น้องเอ้ยครับคันอยากได้งัวแดงๆงามๆจังซี่ครับการเจ็บสีดีๆจังซี่ครับโบดเต็มพิกัดเลยครับแม่นี่ โบดมาเลิกๆเลยครับเนาะ ครับ แม่นี่ครับนาพิจารณาครับเอาไว้ไปเป็นแม่ บอกแม่คอกแม่ค่ายแม่หลักครับเอาไปไว้ถ้าเอาเนาะเอาแนวมันเนาะครับเนาะปันลูกจากหลานต่อไปเด้อครับเด้อแม่นี่ มันมันสีมันงาม สีเนียนๆสีก็ บ่ค่อยเห็นดูปานใดเด้ส่วนมากก็สีไม่ด่างไม่หยังอยู่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็สวยเนียนเติบมันบ่
เนียนครับเครื่องดี
หน้าขากระดำอืม
หน้าขาดำหน้าผากใหญ่ครับ ตางาม หูงามครับ
ครับน่าจะไปในคอก ครับ ทักมาก่อนได้ก่อนนะพี่น้องเนาะตัวนี้ราคาเปิดเวลาไหนครับนี่
เปิดแบบแบ่งปันเลย สี่หมื่นสองพันพ่อ
สี่หมื่นกับอีกสองพันครับไม่
ต่อรองได้คือเก่าครับ
สดสวยงดงามครับราคาส่งพร้อมครับนี่
ส่งพร้อมครับ
<coughs> อ่ะพี่น้อง
รวมส่ง ต่อรองได้อีกครับ
ต่อรองได้
ครับ
ส่งให้พร้อมครับอ่ะโทรมาคุยมาจ๋ามาบอกกันมาต่อได้พี่น้องเด้อครับนี่
สี่หมื่นสองพัน ครับผม
อ่าเด่นๆมาเลยก็คือสีเนาะ
สีมาตรฐานครับ
ลองมากอะเนื้อหนังล่างลำตัวโอเคใส่ได้
ลำตัวยาวครับลำตัวยาวดี
เออเงา
เครื่องดำ
ทำได้
โบดครบทุกจุด บ่ซื้อแบบนี้จักสิซื้อแบบใดแล้ว ครบแล้ว
เต็มเลยบนเนาะ
แม่นครับ
ขอบตาขอบหูครับหนาหนาขาเครื่องเพียดคุยหลังดำอีกต่างหากคุณนะ
แผงหลังดำครับ
โอ้สีครับเพิ่นใส่นี่ให้ไหม
แม่นครับเคยหัดเคยเมา
ก็เลยส่งสีบ่เป็นบ่เป็นเมาบ่เป็นเสียกบ่ได้ครับนี่
แถมเมาพร้อมเด้อครับ แต่เมากับพันกว่าเด้อครับนี่ <laughs> แม่น
อันนี้ให้ไปพร้อมเล่นปะ โอ
เมาหนังพันกว่าเด้อนี่ซื้อมาเพราะยังสมกับงัวเด้งัวงามเนาะ
้ งามก็ใส่เพิ่นงามๆเนี่ยละ
แม่นครับ
อ่าพี่น้อง ทักมาครับทักมา โอ้ยถึกแดดเหลี่ยมยาบๆว่ะ
งัวฉีดยาถ่ายพยาธิยาบำรุงเรียบร้อยครับ ตัวนี้
อืมบ่ต้องไปเฮ็ดหยังอีก
บ่ครับ เพราะว่าผมจัดการเรียบร้อยแล้ว
ครับเบิ่งโตต่อไปครับ ครับบัดนี้แม่ต่อมาออกสี นวลสีเม็ดเขานะครับเนาะ
นวลๆ ครับผม
เบิ่งแดงแล้วมาเบิ่งนวลครับบัดนี้ แม่นี่ท้องบ่คือเป็นจังได
ท้องหกเดือนครับ ประกันท้อง อันนั้นเช้าเรียบร้อย
โอ้ พ่ออะไรครับที่ท้อง
พริกแดงครับ
นี่อ้าวเบิ่งมือทับเพิ่นเนาะ ตุลาหกสี่ทับไปเนาะ
ครับ
พฤศจิกาหกเอ่อไอ้กรกฎาหกห้า ใกล้ตัวขนาด
ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วอีกอีกสองเดือนกว่า
ใกล้แล้วอีกสองเดือนบ่ มิถุนากรกฎาโอ้ครับอีกสองเดือนกว่าๆสูงหลายไปเลยเนาะแม่นี่
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกลูกใดน้อยในท้องนี่
ลูกสองครับ
ลูกสองในท้องครับไปรุ่นเอาเด้อบัดเนี่ยจักสิเป็นตัวแม่จักผู้ท่านละ
ครับ เชื่องครับ
โอ้คุณดีคุณดี
งัว
นี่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 
เชื่องดีครับ จับใบง่ายครับ
คุณคุณสิเป็นตาอยากได้
แม่นครับ
นี่
เป็นงัวหนังดำเด้อ เบิ่งตะหนอกเบิ่งหยังมันเด้อ
โอ้นั่นบ่
หนังดำ
อืมคุยหลังน้ำดำ
นมซีบ่มีติ่งครับ
โคตรหางอวบ เครื่องอม
เครื่องอมครับเล็บ
ฝ้อยหางสวยครับเอาเล็บใส่ได้เล็บดีบ่มีตำหนิเนาะเล็บเนาะ
เล็บสวย บ่มีครับ ประกันครับ
บ่สีบ่เพิ่งบ่หักบ่เจิดบ่เจยเนาะครับเนาะนี่
บ่มีครับ นางฟ้าเลยครับ เล็บ ดังบ่มีสีกบ่มีวืกครับ
เออดังก็สวย
ดังสวยครับ
บ่มีสีบ่มีลึกบ่ได้เข้าไปยัง ลึงกระเงาอาหลานบ่
โอ้เรื่องนี้เทพเลยครับ
พูดละ ให้มัน
เรื่องนี้แบบดีเลย
โอ้ ลูกไปรุ่นเอาลูกในท้องเนาะพริกแดงกันบ่
แมนครับ พริกแดงครับพริกแดง
เอช เค ห้าแปดหนึ่งเนาะ
แมนครับ
นี่ครับราคาครับ
สี่หมื่นเก้าพันพอ
โอ้ราคางามอยู่ด้วยพี่น้องเนี่ยทองรับประกันเนี่ย
แบ่งปันครับ สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันครับทองรับประกันครับทองพริกแดงครับ
อีกสองสามเดือนก็ได้ลูกแล้วครับ
แมน รุ่นเนาะพี่น้อง
นมดำนมงาม
ขั้นลูกตัวแม่มาอาญามานี่ว่าไอ้สีจังแม่นั่นนี่
นี่แหละผลงานพริกแดงเดี๋ยวใส่เบิ้ง
เบิ่งบ่จืด ราคา
คมต่อไปผลงานพริกแดงเนื้อหนังสุดยอด
ลูกของพริกแดงปะ
แมนครับ
คมต่อไปเนาะ
แมนครับ
อ่ะครับคมนี่สี่หมื่นเก้าเนาะ
สี่หมื่นเก้าครับ
นี่ครับเห็นแล้ว ทักมาได้เลยครับเด้อทักก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับลำโตเฟรมสวยทรงงามแม่นี่ ครับบานเนี่ย มาเบิงแม่ลูกเด้อครับเด้อ แม่ลูกลูกแม่นบ่
ลูกแม่ครับลูกบักคักเลยครับ
นี่ที่ลูกของพริกแดงอ่ะ
แมนครับจับง่ายบายง่ายพร้อมขนาดมีลูกนี่นี่
โอ้คุณครับตัวขัน
คุณครับบ่ดื้อบ่ซนบ่มีหยังมีลูก
ปาดง้อคุณสิแล้วมันแต่อยากเด่นเนาะ
นี่ครับลูกสาว
พุ่นบ่ลูกสาวพริกแดงอ่ะ
แม่นครับลุกละลุก ลุก ลุกละลุก
เออเพิ่นอยากห่วงลูกอยู่
เออจ้ะ ลุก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 
ธรรมดาลูกน้อยอยู่เนาะ
แต่ว่าลูกเนื้อหนังมากครับเลยครับลุกลุก
มี
ลุก
<laughs> ลูกดึงเงินหูขึ้นเลยครับพี่น้องอู้
หนังคักครับหลังแตกเป็นร่องครับผม
ปาดจักเดือนเนี่ย
เดือนเดียวครับ
ไม่เยี่ยมนี่พี่น้อง
ออกวันที่สิบห้าเมษาครับ
ออกสิบห้าเมษา
นี่ครับใบหลอดครบแล้วก็ออกตามมือครับ
เอาขอเบิ่งเงินหลักฐานการเกิดนะครับ
ออกตามมือพร้อมครับ
โอ
แข้ง
้
แข้งขานี่
ถ้าไปกรกฎาคมหกสี่เนาะออกสิบห้าเมษาหกห้าครับนี่
แม่นครับ
เมษาพเดือนกว่า
เดือนกว่าครับ
เดือนสิบกว่ามื้อนี่ตัวนี้แม่
แม่นครับ
เดือนสิบหกสิบเจ็ดมื้อนี่ พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งโอ้มาบังผลงานเพิ่นได้ครับแม่นี่ลูกตัวใดเพิ่นครับตัวนี้
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองโอ้โหพี่น้อง ตัวนี้อ่างสะพ่อมันให้ลูกงามเด้ออ่างดีเนาะ คันง่วงแม่ลูกอ่อนนี่บ่กล้าแกนไปไหนเด้ถ้ามันจะของมัน
แม่นครับแต่ว่านี่ก็ถือว่าจับง่ายบายง่ายเติบครับ
ได้ได้ครับขาธรรมดาเนาะ สัตว์ประเภทใด
สนาคนดิ
บ่อันความเป็นแม่ไหม
มันก็ต้องห่วง
บ่ว่าคนบ่ว่าหมา แตะปลากันยังห่วงลูกเจ้าของเนาะ ปลาลูกคอกอ่ะปลาคอลงไปไกลลงไปมันเต้นสวยไปเด้
ไปทางคุยละไปโซ่โตเพิ่นเนี่ย
นี่ครับ คือมันเป็นลูกน้อยอยู่ครับมันก็ธรรมดานะครับนิสัย อ่าความห่วงใยของลูกเพิ่นเนาะครับเนาะมันก็ระแวง
อยากเห็นเหลี่ยมเหลี่ยมโตครับเหลี่ยมโตดีปะครับ
ปา ดลูกไหม พริกแดงโอ้ เบื้องหลังหลังแตกตัวนี้ไหม
แม่นครับเดือนเดียวหลังแตกปกติต้องสามเดือนหมดนี้
หลังแตก หางมันหางเรื่องบกโกก <laughs> หางงอกตั้งโจโกนะหางไหม
เหลี่ยมโตดีสุดหางดีลำโตยาวครับ
โอ้แม่นี่ไหมตาม จะได้เป็นนวดเป็นแนวเถอะ ให้ลูกมาคักแต่เหรอ ให้ลูกมาเก่งเติบไปเนาะ
ทรงลูก ถือว่าทรงลูกดีครับ
อืมเมียเพิ่นนี่ก็สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกโอ้แม่นี่ สุดยอดเลยว่ะ
น้ำล่างนี่ครับมันได้ถือ
สี่เดือน
อาหารจักหน่อยนี่บักคักเลย
บ่ ให้มันอยู่จากสี่เดือนก่อน
แม่นครับ
เลี้ยงธรรมดานี่ก็อาญาแล้วแม่นี่สีอาญาได้พี่น้องเด้ออาญาเลยแม่นี่
คนน้ำ
ย่นเลยเด้อ
คนน้ำนมก็ก็ขูเนาะมันขูเบิดเบิดซ้ำ
ก็เดือนกว่านึงเนาะ
แม่นครับเบิ่งลึงมันงามคัก
แดงนี่ซ้ำไปเนาะ
แดงซ้ำเลยครับ
ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย แม่นี่บ่มีมองสีขาวจังมองในต้นนี่ไหม
ครับ ประกันตำหนิคือเก่าครับ
ทุกตำหนิรับประกัน
ครับผมตำหนิสากลเท่านี้ละหน้าด่างหางดอกสีโค้งสุด
โอ้ยบรรทายงามแท้วะ พริกแดงอยู่เฮียนกับทับไปแล้ว หันเพิ่นเอาไปหมดแล้วล่ะ พริกแดง โอ้ผมหมอนซ่อนตะหลังมันครับเนี่ยลำโตเน่าหลังแตกงวน้อยได้นี่ครับ
ขั้นผู้ใดมัก
เดี๋ยว
แบบเอาไปรุ่นเอากับราคาถือก็มีพริกแดงคือกันตัวนี้ออกลูกแล้วกับพริกแดงอีก
เออ ทับไป ตัวนี้ก็พริกแดง
แม่นครับ ตัวนี้
บัดนี้พี่น้องเห็นแล้ว อยากได้ได้ปะเนี่ย ขอราคาครับ
จะได้ เปิดเจ็ดหมื่นเก้าพันพ่อครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
แม่นครับ
โอ้โหลูกตัวนี้ครับ
ราคากับต่อรองนี่คือเก่าครับ
ลูกวังสี่หาเดือนได้แสนด้วยได้แสนเยอะเนาะ
แม่นครับ
น่าจะได้แสนเนาะ วังหาเดือนหกเดือนนี่ไหม
แม่นครับอนาคตมันมีแล้วเขามองเห็นอนาคตแล้วครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นหมองอ่านกินแล้วล่ะ
อืม มองเห็นอนาคตแล้ว
หนึ่งแม่ให้ลูกเก่ง สองลูกตัวนี้งาม
คันผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดเอาไปปั้นอีกกับลูกมันก็สิส่งลูกก็สิงามกว่านี้อีก
อืม
สายพัฒนาครับได้เบิดคือเก่าครับ
เอาไปปั่นต่อไปเฮ็ดต่ออีกเนาะ
แม่นครับ
ไปเสือไปแต่งไปอีกหน่อยโอ้
หัวงามกับบานดีลูกมันน่ะ
อืม
ตาดำขอบตาดำ
ดี เออลำตัวเขาซา
ลำตัวเงา ก็คือ
บึงบึงลึงมันลึงมัน
พัฒนาแบบนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับ ใส่พอดีๆเข้าไปอีกมันก็สิงามกว่านี้อีกไปอีก
อืม
คันผู้ใดอยากมักเลี้ยงนะแต่ว่าหนังนี่เนื้อหนังนี่
อืม หย่อนเลย
ย่นย่นเลยครับลำตัวย่น
คุณคุณเชิงเชิงนะครับเด้อแม่เพิ่น
เชื่องครับ
เพิ่นอยู่กับลูกก็ธรรมดาสัญชาตญาณของคนเป็นแม่เนาะอ้าว ขอราคาอีกทีนึงครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันพร้อมต่อ
นี่ครับพร้อมส่งครับต่อได้พร้อมส่งให้พร้อม
แมน
ครับมาเบิ่งว่าทอง
<laughs> ตัวนี้ท้องพริกแดงครับเจ็ดเดือน
อันนี้ก็พริกแดงอีก
แมนครับสาวกพริกแดงครับตอนนี้
มือนี้พริกแดงพระเอก เอเทห้าแปดหนึ่งเนาะ
ผลงานก็เห็นแล้วไหมผลงานก็มาตรฐานแล้ว
เจ้าบลาโว ผลงานเห็นแล้วผ่านผ่านไปคมหันนะครับเด้อลูกพริกแดงบัดนี้ตัวนี้ทองยังเดือนครับเนี่ย
ท้องเจ็ดเดือนครับ
รับประกัน
ประกันท้องครับอัลตราซาวด์เรียบร้อยก่อน
อันเดอร์ซ่าลองประกันทอง
ก่อนส่งสิตรวจอีกก็ได้
อืมโอ้จะตัวมันดูเถอะ
เฮ้แมน
พอเจ็ดเดือนแล้ว
แมนครับ
มันมันลั่นแล้วนะครับลั่นแล้วเนี่ยเอานี่ครับสูงหลายไหมครับแม่นี่
แมนครับ ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบแม่นี่ก็เป็นงัวอ่างดีคือแม่มังหันแม่นบ่
แมนครับงัวทรงเดียวกัน
แม่นี่ก็เป็นงัวอ่างดีขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำครับติดโบดจังไดก็คือล่ะพริกแดงบัดเนี่ย นมสีเต้ามีติงบ่
บ่มีครับประกันตำหนิครับ
ครับเครื่องเพชรดำอ๋อเริ่มบวมแล้วเริ่มสิเตรียมตัวแล้วครับเด้อสูงหลายไม่ได้ก่อ
ร้อยสี่สิบครับ
ครับสูงร้อยสี่สิบเนาะโอ้อ่างลึกครับแม่นี่
ครับผม ถอย
เพิ่นก็สิเริ่มนัก ท้องนักยังไปแล้วล่ะนี่เนาะ นี่
แมนครับ
แม่นคนก็สิเริ่มหนหวยท้องแล้วล่ะนี่ครับลั่นแล้วไหมท้องลั่นแล้วไหมนี่แม่
แมนครับ ท้องดีแล้วครับ
แม่นี่เป็นเนื้อหนังมังสาไข่แน่ครับกาทารุ่นเอาลูกเอสเคครับที่เป็นตัวแม่ตัวผู้เนาะ
ครับ
พริกแดงครับอ่าผลงานทรงมาเห็นเราหันพริกแดงตัวแม่นี่สิให้ซ้ำแม่นั่นบ่ แต่ว่าสีแม่นี่เข้มกว่าแม่หันเด้ สีสีสีจัดกว่ามันเถอะ
น้ำล้างดีกว่า
เออสีจัดกว่าเด้ เนื้อหนังกะเขาท่าเอ้า แต่ละตัวก็ให้ลูกเพื่อกันเนาะให้ลูกแต่ละพ่อกับเพื่อกัน เรื่องตัวว่าเป็นตาสิให้ลูกมางามก็งามโอ้คุณทำไมนี่แม่
คุณครับคุณครับ
มันให้คนจับได้ติดเนี่ย โอ้พี่น้องเลยเบิ่ง
จับง่ายใบง่ายครับ
ให้จับให้ผมจับได้ไหม โอ้เลยเบิ่งอีหละไม
คอก่นี่กัน คันบอกคุณถือมาได้ครับบ่ซื้อครับ
โอ
มัน้เลี้ยงยาก
เบิ่ง เบิ่งท้องเพิ่นใหญ่อ่อนต้นเลยครับเบิ่งเล็บเด้อครับนะ โอ้คุณจังซี่มันก็สิอยากได้ตัวนี่เนาะ เนี่ยเนี่ย เป็นตาได้พี่น้องนี่
จับง่ายใบง่ายครับ
อ่ะ เอาไปรุ่นจินน้องเล่นบ่
แม่นครับ
เอาไปรุ่นจินน้องเด้อครับโอ้ลูกออกมาคือสิ เห็นแล้วผลงานเพิ่นเห็นแล้วบัดนี้เฮาห้องไว้หลายมันเด้
ห้องไว้ หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพัน
ครับ
เนี่ยพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วพริกแดง เห็นแล้วใจขึ้นฮึบอยู่เลยนี่ คันแม่นบ่ทันตัวนั้นมาเอาตัวนี้เด้อครับคันจองลูกพริกแดงตัวนั้นบ่ทันน่ะ บ่รุ่นเอาตัวนี้เนาะ คือกันล่ะครับเพราะว่าท้องมันเป็นลึกๆแหม
แม่มันส่งเดียวกันเลยครับ
ท้องสร้างอ้างดีผู้เฒ่าว่ากินยาเก่งให้ลูกงามนี่แม่นแท้ๆเด้นี่ครับนี่เอาตำราผู้เฒ่าเด้อครับนี่
ตะนอกดีตะนอกดีก็ตัวนั้นดี
พ่นพ่นดีกว่าหน่อยนึงเนาะ
แม่นครับตัวนี้พ่น
เม็ดเม็ดสีกับเม็ดสีกับจัดกว่ากัน
แม่นนะบด
เม็ดสี
บดจัดกลัวพร้อมหน้าขา
อืมบ่จัดกว่าอีกอ่าครับมันมีหม่องดีอ่ะถ้าเบิ่งลูกมันเนาะ
แม่นครับ
อาจจะให้ลูกบ่ซ้ำตอนนั้นก็ได้
แม่น
หรือให้ดีกว่านั้นก็ได้อ่าไปลุ้นเอาไปลุ้นเอาครับ
ไผจะถือเลข แนวมันอยู่ในท้องเนาะเขาก็บอกเขาก็
อืม แม่นแม่นแม่น
การันตีบ่ได้
คันแม่นลูกออกมาได้ตัวแม่อาญานี่โอ้ยซ้ำถึงก้อนที่หนึ่งแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ยแดงงามดีครับตัวนี้ ถึงเดี๋ยวซ้ำจุ่มกุมเลยวะ อ่ะ
เชื่องครับ
ราคาอีกทีนึงครับ
หกหมื่นห้าพันครับ
หกหมื่นห้าพันพี่น้องโทรก่อนได้ก่อนนะครับบัดเนี่ย
ต่อรองได้ พร้อมส่งครับ
เออคันสีมาเบิ่งเอาตัวจริงกะให้จำเงินไปก่อนเด้อครับเด้อในขณะสีมาเบิ่งตัวจริงขี่รถมาอยู่นี่อาจคนที่โทรมาซื้อก่อนจะได้ มิฉะนั้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจำเงินไปก่อนเนาะ
แม่นครับจำหาร้อย
การผาดการผาด
หาร้อยพันหนึ่งก็ได้ครับเพราะเป็นการนั่นกัน
อ่า เห็นเรามักจากได้โทรมาเลยครับอย่าโอเอเรื่องลังเลใจครับการโอเอลังเลใจเป็นบ่เกิดในความบ่แน่นอนครับเนาะไปเบิ่งคุ้ยครับ ครับบ้านนี้พามาเบิ่งคุ้ยเด้อครับเด้อพี่น้องสายคุ้ยครับผู้มักคุ้ย อยากเลี้ยงคุ้ยครับฝนตกลงมานี่หญ้าโป่งครับกำลังลงให้ลงหน้าครับหญ้าน้ำกันแท้เกิดน้ำให้หน้าเกิดได้หลายครับคือหอดคุ้ยครับ มาเพียกินหญ้าน้ำในน้ำนี่สุดยอดเลยหมูนี่ครับย่างแท้หมูแขนก็ลงนี่แห้งคักนี่ครับกินหญ้าดี กินหญ้าแล้วปุ๊กลิกปุ๊กลิกปุ๊กลิกครับก็ลงจมน้ำครับนี่ นี่ลูกชายเพิ่น เป็นควายยังพัฒนาพัฒนาเลยเนาะควายบ้านเฮาเลยเนาะ
ควายไทยครับอันนี้เหมาะสำหรับสายพัฒนาเพราะว่าความสูงตอนนี้มันประมาณ ผมวัดไว้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันความสูงร้อยสามสิบเก้าครับ
ร้อยสามสิบเก้าโอ้
ถือว่าไงครับถือว่าไง
ใครแน่อยู่เนี่ยของคนไทยบ้านเฮานี่
ไทยแท้ครับ
ขั้นแมนเอาไป พาหมูใหญ่นี่มันก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยล่ะ
อันนี้มันตรงตำราไปเลยครับอันนี้
อันใด
เก้าขวัญ
เก้าขวัญ
หาบเงินหาบทองครับ
โอ้
เขานี่ส่งอุ้มบาท
โอ้
สองอ่องครับ
สองอ่อง
ขาขาว
ข้อป่อง
นมซี
นมซี
กกหางไงหางเงาครับ
อืมโอ้
สายวัฒนาครับกันที่ว่าเรื่องตำรากับครบเพื่อกันครับ
นี่ ตำรากันมากคือกัน <laughs> เออได้ได้ได้
ตาแต้มแก้มจ้ำ ครบครับ
อืม
อ่องข้อกับมี คอไงเอิกไง
อ่า เบิ้งเบิ้งหลักแรกเพิ่นดังบ่ บ่ด่างฟ้าบ่เหลี่ยมเนาะเออ
บ่มีครับบ่มีครับ
ถ้าจะเบิ่งออกกันคักมันหลายดีครับตำราคุ้ยนี่
แม่น
ถ้าจะเบิ่งกันคักนี่
ข้อใหญ่ครับอันนี้แต่ว่ามันเลี้ยงลูกซื่อๆดอกมันบ่เต็ม
อืม มันมัน ก็คุ้ยแม่แหละครับก็ซ้ำนี่แหละคุ้ยแม่
แม่น
สูงร้อยสามสิบเก้าถือว่าคักเติบ
ถือว่าใหญ่ครับ
เอาครับมาเบิ่งเล็บเด้อครับเด้อบัดนี้
เล็บเล็บกะล่าครับสวย
นี่ครับเล็บส้งกอกส้งกลมครับมาเบิ่งบักเผา หนาบักเผากว้างครับนี่หนาเผากว้างครับ
เอิก เอิกใหญ่ครับข้อใหญ่
อืมสองป่อง
สองอ่องครับ
อืม
หนึ่งสอง
ครับ
หูขาว ครบครับ
โอ้ยคุณดีอีกคุยกับคุณเถอะ
ความคุณนี่คือผมบอกว่า ถือมาไหนกับบ่ซื้อขั้นบ่คุณน่ะ
เออ บ่คุณดิ
แม่นมันจับยากใบยากครับ
โอ้ครับงัว คุ้ยของห้อยดิวดิครับเนี่ยบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นคุ้ยคุณครับบาทเนี่ยลูกตัวใดเพิ่นครับยืนทีรีอยู่เนี่ย
อันนี้ลูกสองหนึ่งครับ
ลูกตัวที่สองบ่
แม่นครับ
เอาได้สดตัวนี้ไหม
ได้สดครับสด
อันนี้ก็สิลูกบ้านๆแล้วเนาะเบิ่งจากลำตัวเนาะ
แม่นครับคือ
ยังพันการพัฒนา
คือคันบ่มีใบบ่มีหลอดผมกับบ่บ่นี่แหละครับมันเป็นการตัวกัน
อืม กะ กะเป็นลูกบ้านๆครับเอาครับ
แม่นครับ
เป็นทรงดีเติบงามเติบดอกสำหรับผู้ที่ไปพัฒนาต่อด้วยครับเด้อแม่นี่ เฟรมงามลำตัวดี
อ่างไงถ่ายเกลืองครับ
การยืนสวย หน้ามะพร้าวกว้าง อันนี้ก็ พี่น้องสิไปมักพอได้ใส่ผมว่ามันสิยืดอยู่หรอครับแม่นี่
ลูกเขาก็สองเดือนครับนี่
โอ้
ลูกลูก
ลูกบนบ้านเขาจะสองเดือนสองเดือนระดับนี้นี่ถือว่า
แม่นครับ
ให้ลูกมาตรฐานเติบอยู่เลยนี่
ครับ
นี่ครับเนี่ย
นี่ก็
พุ่นอ่ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นแล้วครับมันขึ้นแล้วรอบนึงอ่ะล่ะแต่ว่ามันยังยังน้อยอยู่ลูกมัน
พอดี
อีกเดือนนึงพอดี
อย่าเพิ่มทับเถาะ
แม่นครับ
เพราะว่าแต่ละคนมักบ่คือกัน
แม่น
ข้าพี่น้องอยากไปนี่ไปอยากมักพ่อนี่มักพ่อนี่จริงๆนะ เอาไปทับเอาเนาะ
แม่นครับ
ครับราคาครับ
เปิดแบบแบ่งปันสายพัฒนาเลยครับแปดหมื่นเก้าพันพ่อครับ
แปดหมื่นกว่าพันครับบ่ถึงแสนครับ ราคาแปดหมื่นกว่าพันราคาส่งบ่ครับนี่
พร้อมส่งครับ
พร้อมส่งพี่น้องแปดหมื่นกว่าพันพร้อมส่ง ลดให้อีก
คุยกันได้ครับ
โทรมาต่ออีกลดให้อีกครับส่งให้พร้อมโอ้เขาท่าได้ครับพี่น้องอ่ะ
ได้ครับ
กินหญ้าแนะนำคักแท้ๆได้เลยเพิ่นเนี่ย กินหญ้าน้ำนี่
เชียง
คันพี่น้องสีดำหน้านี่ไม่ต้องใส่เครื่องตัดหญ้าครับว่าจะมีข้วยวางโตโคมหนึ่งนี่โอ้ผูกไว้ มือหนึ่งผูกไว้สองกงลังนี่ ร้อนแก้แค่ครับหญ้า <laughs> ว่าอะไรเอากระจกถากหรอกครับอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดครับ มีอย่างฝากพี่น้องให้อีกบ่
กา ฝากคือเก้าล่ะครับจากได้งัวจากได้ควายก็ล่องโทรมาหรือว่ามายามกันก็ได้ครับ
มา อ่า
ตัวใดถือใจพี่น้องบ่คันถือใจก็ราคาคุยกันได้คือเก่าครับ
อืม ครับผม
คันบ่ถือใจก็บ่เป็นหยังซื้อขายครับผมมีการรับประกันครับ
ครับ ครับ ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมนะพี่น้องเนาะคลิปนี้อนันต์ทัวร์กับหอยเดียวสวัสดีครับ